สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้ในปัญญาจารย์บท7ข้อ11 12นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสติปัญญาและมรดกนะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ในฉบับ TNCV บอกว่าสติปัญญาเป็นสิ่งดีเช่นเดียวกับมรดกเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่เห็นตะวันสติปัญญาเป็นที่พักพิงเช่นเดียวกับเงินและข้อที่ได้เปรียบของความรู้คือสติปัญญาสงวนชีวิตของผู้มีปัญญาไว้ฉบับ TNCV น่าจะแปลดีที่สุดนะฮะในข้อนี้นะครับเมื่อสติปัญญาก็ดีมรดกก็ดีเราควรจะมีทัศนคติอย่างไรอันที่หนึ่งครับเราควรหาปัญญาและมรดกให้กับตัวเองและลูกหลานถูกต้องไหมครับหาปัญญาและมรดกให้กับตัวเองและลูกหลานในพระคัมภีร์ตอนนี้ในพระคัมภีร์บอกว่าสติปัญญาประกอบกับมรดกก็เป็นสิ่งที่ดีสติปัญญาก็ดีมรดกก็ดีดังนั้นเองเราก็ต้องหาไว้ให้กับตัวเองแล้วก็ให้หากับลูกหลานในพระคัมภีร์ปี1971นะครับบอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลาดจากนั้นเราต้องหาปัญญาให้กับลูกก่อนครับก่อนที่จะไปพูดถึงมรดกหาปัญญาให้กับลูกให้ลูกได้ถูกฝึกฝนตัวเราเองและลูกหลานของเราฝึกฝนในทางที่ควรจะเป็นต่อไปสุภาษิตบท13ข้อ22บอกว่าคนดีก็ละมรดกให้กับลูกหลานหมายความว่ายังไงครับคนที่มีปัญญาก็ควรจะเก็บมรดกเอาไว้ให้ลูกหลานด้วยแต่งั้นเองสิ่งแรกครับควรหาปัญญาและมรดกให้กับตัวเองและลูกหลานประการที่2ครับควรเรียนรู้ปัญญาก่อนจะใส่ใจมรดกหมายความว่ายังไงครับเงินเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ป้องกันในไทยคิงเจมบอกว่าเงินก็ใช้ป้องกันได้ปัญญาก็เป็นเครื่องป้องกันได้แต่ใน TNCV บอกว่าแต่สติปัญญาสงวนชีวิตได้พระคัมภีร์ในตอนนี้ปัญญาก็สำคัญทุกอย่างก็สำคัญครับแต่พระคัมภีร์ในสุภาษิตบท4ข้อ7บอกว่าปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดฉะนั้นจงเอาปัญญาแม้เจ้าจะได้อะไรก็ตามจงเอาความเข้าใจไว้หมายความว่าต้องเอาปัญญาก่อนก่อนจะสนใจมรดกสนใจปัญญาก่อนเพราะอะไรครับเพราะถ้าเรามีปัญญามรดกของเราก็จะมั่นคงซึ่งนั่นคือประการที่3ครับควรสอนให้มีปัญญาเพื่อใช้มรดกเราจะรักษามรดกได้ยังไงหรือทำให้มันงอกเงยได้ยังไงถ้าไม่มีปัญญาหลายคนได้รับมรดกมาเหมือนบุตรน้อยในพระคัมภีร์ใช้มรดกไปในทางที่ไม่ถูกต้องเพราะไร้ปัญญาสุดท้ายเงินทองเหล่านั้นก็หมดไปดังนั้นเองเราต้องสอนให้รู้จักโทษและประโยชน์ของมรดก มีบางคนได้รับมรดกแต่ใช้ไม่เป็นแต่ขณะเดียวกันบางคนได้รับมรดกมาและพัฒนาและต่อยอดเกิดผลมากมาย มันมีสองขั้วครับสำหรับคนที่รับมรดกขั้วเผาผลาญผลาญจนหมดกับอีกขั้วหนึ่งขั้วเก็บหมดนะครับเก็บโดยไม่เป็นพระพรไอ้นี่ขั้วลบทั้งคู่นะครับคือเก็บโดยไม่เป็นพรก็ไร้ประโยชน์แต่คนที่ มีปัญญาเขาจะใช้เงินเพื่อความสุขของตัวเองขณะเดียวกันเขาจะไม่ลืมที่จะใช้เงินและมรดกที่เขามีเพื่อจะกลายเป็นพรให้กับคนอื่นให้คนอื่นได้มีความสุขจากเงินของเขา คนมีปัญญาเขาจะใช้ทรัพย์เพื่อจะกลายเป็นพรเป็นเครื่องป้องกันจิตวิญญาณของเขาทำให้เขาพ้นจากโลกเห็นแก่ตัว ซึ่งโลกนี้ส่งผลทำให้เขาขาดพระพรในบั้นปลายป้องกันเขาจากพระอาชญาของพระเจ้าเพราะพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราปิดตาจากคนที่ลำบากยากจนพระเจ้าจะแช่งสาปดังนั้นเองสิ่งนี้ก็จะป้องกันชีวิตของเขานะครับดังนั้นเองสติปัญญาและมรดกนั้นพระคัมภีร์บอก 1 ครับเราควรจะหาปัญญาและมรดกให้กับตัวเองและลูกหลาน 2 เราควรจะหาปัญญาก่อนจะใส่ใจมรดกและประการที่ 3 ควรสอนลูกหลานและตัวเองให้มีปัญญาเพื่อจะใช้มรดกอย่างถูกต้องเพราะนั่นจะเป็นพรทีเดียวครับขอพระเจ้าอวยพรครับ